ของบ้านนี่น่ะพูดเสียบ้าบ้าว่างั้นน่ะเพราะว่าในในบ้านนี่บ่มีรูป
เออ
สวัสดีครับ
ฟิล์มเด้แมนมีแต่รูปอังเปานี่
มีแต่รูปอังเปา
ถึงแล้วนะครับ บ้านบ้านไทยนะครับให้เบิ้งนะครับ
นี่มันจะไปของ แต่ว่าตอนนี้ แต่ว่าขนมจีนอร่อยมากนะ
อันรูปน้องฟิล์มนี่สิอยู่สิอยู่ข้างนอก
ขนมจีนอร่อยมากเลยครับใครใครจะ
จะอยู่ข้างนอก
บ้านนะครับ
พี่เปาจะอยู่ข้างใน
รูปรูปฟิล์มอยู่นอก
พี่เปาอยู่ข้างในนะครับ
รูปพี่เปาอยู่ใน
ปัจจัยอย่างโลยูทูบของกูก็อยู่นี่เนาะ
เอ้าโลดพี่เปาเนี่ยโลดพี่เปาเนี่ยรีวิวคน
นี่วะสิ
นี่
น่ะเนาะ
โลเงินนี่วะ
คุณน่ะ
แม่น
คุณน่ะ
ผู้ใดบ่เคยเห็นโลนของแท้
อันนี้พ่อแหลม
นี่เขาเจ้าว่าเจ้าของบ้านนะครับผู้ใดว่าแหลม
นอนอยู่นี่
จับเบิ่งนี่
มึงรูปเจ้าของบ้านที่ไหนเริ่มกลางคุณ
เพิ่งได้จับเธอแล้วเนาะ
อืม
อะไรในชีวิต
แล้วหนึ่งล้านมันจะเป็นสีทองไหมพี่เปา
ใช่สีทอง
ใช่ อันนี้โล่อ่างเปานะครับนี่ไม่ใช่ฟิล์มไม่ใช่ฟิล์มนาราธิปนะฮะอ่างเปาลำเพลิน
แสน subscribe อ่างเปา
Official ค่ะ
ผมรักมากได้นี่
นี่แหละโลกของจริง
อ่ะเอาไปเก็บ
เมื่อผู้ใดถามมาฟูกถามบอก
แม่น
เออนี่ดิ
เอาหนึ่งพันมามีโลบ่พี่เปา
มีค่ะ
โดยยัง
โล่ยังคะ
โดยยัง
บ่เป็นโลสำเภาเนาะ
เอาถวยอีเลิศค่ะ
ขึ้นมึงได้อีพีหนึ่งแล้วต้องมีคลิป
อืม
ผมมีกี่ปีเบิ่งจบแล้ว
เอานี่ว่าสั่นมาที่นี่
เอา
แล้ว
น่ารักนะครับเบิง
บอกแล้วเด็กเอาสามดอก
รีวิวเอ้ยอันนี้ก็เป็นตาหักแท้ตุ๊กตา
โอเค
รีวิวบ้านน้องฟิล์มนะครับถึงแล้ว อันนี้น้องอาจูกำลังนอนอยู่นะครับ <laughs> อาจูกำลังนอนอยู่ เอาไม่ใช่เหรอ นี่ครับ
ปิดประตูให้หน่อยสิ
เด็กแก๊งก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
ตาสิ
มาถึงตรงนี้
เยี่ยมกินอะไรถาสวยนึงเรา
ฟังเบิ่ง
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงว่าเอา
หมู่ผมแวะตลาดเช้าไหม
จิบวัน
กินนั่น
คืออะไรอ่ะ
ทดสอบทดสอบ
แบลไง
ว่าสิกินปิ้งไก่โอ้ว่าสิกินอันขนมจีนน้ำอยู่
เอ้ย มันมาได้ดิมาได้ดิ
นี่ไงขนมจีนเนี่ยจู
เออดีว่ะ
ครับไปเอาถ้วยกันเถอะ
ไปเอาถ้วยจัดการเองเลย
พี่เปียวน้ำทำไมไหลล่ะ
พี่เปา
น้ำมันไหล มันไหลตลอด
เหรอ
ผมลืมคนไทย
ไม่
ฟิล์ม
อันนี้เสียบไม่อะ
ฟิล์ม
อ๋อเนี่ยไปนี่แต่ว่ามันมันจะมีไม่ต่ออีกอะดิ
ก็
อาจู
ไอ้พวก
ลืมกดไทย
ข่อยลืมกดไทย
อู้ดีจังล่ะ
โอ้
ว้ายกูได้ผู้เดียวไหม
ไทยไหมไทยไหม
นี่เดี๋ยวช่องหนึ่ง
ไปไปยังยังไปรถไปเขาเดี๋ยวหัวได้หัวแต่ต้องไปตรงนี้
เอาวะ
โอ้
ยังไงนี่
เอาไหมเอาไหมลงรถไป
ยังไงนี่ลืมกดไทย
นี่ครับ
ไปเปิดประตูเมีย
อีหยังไง แรงงานพม่ามาแต่ไสบ่นี่
ยังจับพ่อ
เดี๋ยวอันไปลงรถใหม่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวกินมาเบิด
มาหัวคน
เดี๋ยวไปลงรถไป
นี่ครับ
อ่ะจะเงียบจะเงียบ
ไปแล้วมันจะเป็นห้อง
แม่น้องฟิล์มเพิ่นเฮ็ดถา
ธุระ
จะพอบอกกดกดก่อนง่ายสู่ลืมกดไทย
นะครับ ขนมจีนแม่ว่า
เปล่าไหลกัดบริคลิป
ต้องกินนะครับ <laughs> ต้องกินนะครับ
โอ้ยเนาะ
เอาสวัสดีครับ
โอ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ ย
เอาเอาคือมาบอกเองจริงได้อยู่
เมื่อกี้เริ่มก็ไทยเลย
ตลกอีหลีวะ
แบบไหนวะมาแต่ไสเนาะ
ยังไม่ติดใจหรอ
อาจูน้ำมันเข้มข้นเลยเลย
เป็นเป็นยางมาใหม่วะ
แม่นพี่ปลาเน้นๆเลย
โอ้ ต้นหอมเด้อแซ่บอะ
โอ้ยตาย
ว้าย
หัวน้ำตาแตกแล้ว
เปียวแต่งหน้าไปไหนอ่ะ
เสีย
แล้วเรียนมุกไปต้องหลายลืมกดไทยว่าซั่น
เสียดายรังสิมันต์บ่ได้มานำ
อันนี้ถ้วยใครนี่ถ้วยเปล่าเหรอ
ไม่ไปเก็บแล้วเปล่า
ของใครหนึ่ง
เอ้า
ของบักฟิน
ใส่ครีมอีหยังขับหนาคือขาวแท้
คือพม่านี่เนาะ
เป็นร้อยๆไหม
บูลลี่มากเลยนะ
เฮ้ยหนาคือเป็นเขียวๆลอย
หน้าขาวก็ข้ออยู่
เดี๋ยวมันในท่าเหมือนแมวเว้ยนอนก็สุรตีบุหรี่ได้สองนี่สามซองนี่
อ่ามื้อนี้มีมื้อนี้มีขนมขนมยาน้ำจีนร่องครับ
ขนมจีนน้ำยา
เนี่ยนั่นบอกได้แนมแล้วว่ามีมีมีน้ำกินอยู่
ขนมยาน้ำจีน บางอันยางมายังดีเนาะอันเว้ายังซั่นจังซี่นี่ลูกน้องฟิล์มอยู่ข้างนอกนะลูกพี่เปาอยู่ข้างในยางอ้อมเฮียนเขามานั่งอยู่นี่
พี่เปาว่าเป็นตกใจยังกูเอาผิดยังผิดวะมีพี่เปาว่าเป็นกูเอายังผิดวะเซนเซอร์ยังวะวะ
อืม
ผมลืมทายพนะกูหัวหมดแล้ว
เรื่องกดไทย
ยางอ้อมเฮียนเขาอยู่ลืมกดถ่ายโอ้ย
เตอเลยหัว
ที่ต่อสถานที่เดิมนะครับผมที่เรามาเอาคือโมเมนสถานที่ใหม่
มันสิ สิเว้าอีหยังบัดที่นี่มันบ่มีแนวเว้าเหรอ
มันออกไปเบิดแล้ว
เว้า
แค่มึงยางได้เดี๋ยวผมพี่เรา
อ๋อก็นี่เด้รีวิวอันนี้
เว้าไปเบิดแล้ว
อาจีอาจูค้นขึ้นไลน์ไปเลยเหรอ
กินกิน ของผมอะครับ
มาถึงบ้านน้องฟิล์มแล้วนะครับ
รีวิวกองเนี่ยรีวิวกองเนี่ย
แปดร้อยกว่าครับ
ตัวนี้อยุ่ใส่นี่
ครับบ่
อันนี้ชุดนี้ไปใส่นี่
คนกดแปดร้อยแล้วบ่
ๆชุดนี้
พี่จูแล้ว
ของพี่สุดที่น่ะ
พี่จูแล้วไหลสู่มือเลยครับ
อยากใส่บ่
เห็นนะเบลใส่บ่
บอ
สุดที่สุดที่
อ๋อพี่บอกไม่ชวนลำเพื่อนผมเหรอ
พี่เปา
คือพี่ปอบอ่ะ
นี่เดสุดที่ไหม
ผมก็ไม่เห็นใจจังเทีย
ก็เป็นพี่เป่าใส่เถื่อ
อยู่กับอีบีดหุ่น
เห็นแดนเซอร์
อ๋อ
ยังไม่ค่อย
ใส่บ่
อ๋อ
ใส่
แมน
เออ
อีฮาบีดเอาไปใส่ซื้อเงินว่าท่านในให้อยู่
มันมีอีกเด้ มันมีอีกเด้
จนหนีเหล่านี้เลยจนสิกลับมาอีกเหรอ
เอาสิกลับมาตอนไหน
เจ้านี้ตอนนี้ละสิกลับมาจากอายหมู
เอา
นี่
บอกไว้หลายเด้
มัน อีกตัวหนึง
ตอนนี้อยากกลับมาแล้ว
เอา
ผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการอาจี
จะกลับมาแล้ว ผู้จัดการมานะ บอกว่าจะกลับมาแล้ว
อ๋อ
งงมาก
ไปแล้วก็มาอย่างนี้เหรอ
คือเล่นใหญ่ไปเยอะไงเราก็จะกลับมาไม่ได้หรอกอยากอยากอายหมูนะ มาค่ะอีบีด
เรื่องนี่
เอา
ช่องปลาปลาบ่
ต้องปลาปลา
แม่ถูกว่าโรงเรียนเป็นประธาน
อ่ะเนียน
อืม
นี่
คือได้เป็นประธานใช่ปะ
มีวันเกิดฉันเด้อค่ะ
เออ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
น้องฟิล์ม น้องฟิล์มทั้งราศีเพชรบ้านแพง
ว่าได้เด้
พี่เปากับสีใส่พร้อมกัน
บอก
ยี่สิบเอ็ดธันวานะคะ
ใส่ซ่องปลาปลา
วันเกิดอีฉันค่ะฉลองที่
เล่นอยู่ไซปะเนี่ยครับ
บ้านบักฟิล์ม
แก้ว
หนีเข้ามานอนหนี
แก้ว สนา
มานอนนี่กลางคืน
พอดีสั่งหมูกระทะ
วันนี้เขาจะเฮ็ดซ่องมาอย่างดีพอปะ
ได้หมูกระทะก็ได้ สั่งไว้เลยแล้วก็
โรงเรียนน้องฟิล์มนราธิปเพชร
เดี๋ยวจะไปหาซื้อ
ฝีมืออาจูมา
บ้านแพง
มันมีร้านประจำมีร้านประจำ
โต๊ะหำนี่
แม่นบ่
แล้วก็
แมนแซ่บพร้อม
อยู่ใกล้ๆเนาะ
แล้วทีเอสอันนี้น้ำ
แมนร้อยแก้ว
น้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่เอา
เออ
สิบโล
ขนมจีนสักยี่สิบ
สิบหม้อ
ยี่สิบโลเลย
ยี่สิบหมอได้บ่
ผมอยากเฮ็ดคือพี่เปาอยู่แต่บ่มีเงิน
หืมเดี๋ยวก็มี
แล้วมือนั่น
มันบ่ได้แพงนี่แหละขนมจีน
ตอนนี้นะครับ
แล้วมือนั่นห้องน้ำอยู่หลังเวที
เอาบ่มีจักห้อง
ฮะ
อันเงินที่กูให้ของขวัญวันเกิดมึงไหนเฮ็ดได้บอกว่าไงหนึ่งตัว
ประมาณสอง
บ่
ห้องน้ำอยู่หลังเวทีสองห้อง
บ่มันมันมีหน้าเวทีนำหลังเวที
เอา ฟิล์มฟิล์มมึงขึ้นมาเอาเด้อมื้อนั้นห้องน้ำอยู่หลังเวทีนั่นประมาณห้าหกห้อง
อาจู คือว่าตัดต่อ
เฮ็ดบ่เป็น
ยังท่วมเต็มเบิดเลยหกห้อง
เอากับโหลด CapCut มาแหม่แล้วก็ดู
บ่สันตัดต่อมันเสียเวลาบางทีแหละ
เออเฮ็ดโหลดเฮ็ดได้ก็เฮ็
ผู้ได้เชียร์นี่ก็
ป้าหันกล่องที่หน้าบางทีแหละ
ดเอาที่สบายใจ
อยาก
สบายไปแล้ว
ว่ามันเป็นป้าย
อยาก
ครับ
ที่มัน
หันแหนนี่มันขึ้นคือยังมูอยู่
อิสมารุโกะ
แต่ว่าถนัดซ้ายไหม
ไอโฟนอิหยัง สิบสี่
สิบสองโปรแม็ก
บ่ถึง
พี่เอาลงเพจด้วยได้นะ
สิบสี่ มีเงินสิบ
อืม
โปรแม็ก
สาม
เพจที่คนติดตามเท่าไหร่วะ
เอ้า
ซื้อต่อเขาบ่
มาแต่เหิงนี่
เราไม่เห็นยังบ่
มีเพจคนติดตามแปดพันแล้วนะครับ
โอ้ยถามก่อนว่ามีเงินบ่ตอนนี้จะถามโรเรียง
อ๋อ
ไปไอ้พันหาไป
สื่อต่อ
มีรายได้แล้วนะหน้าเพจพี่น่ะ
เอากูจกเงินใจเดี๋ยว
เอา
โอ้ยเร็ว
แต่พี่ไม่ค่อยได้เอาลง
นี้ เอามา
ไอ้พวกเลี้ยง
มีเฟซเฟซจะเฮ็ดรายได้ได้บ่
มา จกเงินใจเลยพันเลย
ใช่เนี่ยเงินเงินออกแล้วนะเนี่ย
จ่ายสดบ่นี่
ใจสดพร้อม
รอบแรกได้สองพันกว่าบาทนี่แหละเพิ่ง
ไปเดี๋ยวพันหาเครื่องนี้เดี๋ยว
เพิ่งทำไง
ไหนเอ๊ะไอโฟนสิบสี่พัน
เอา
เห็นปะ
นี่
นี่ยอดนี้มันขึ้นแล้ว
ไอโฟน
อืมมันได้นำจั่งใดพี่บ่วิวบ่
นี่ดิเดี๋ยวนี้ได้เพิ่งได้สิบสองเหรียญ
เจ้าบอกคูณสองที่ล่ะ
สิบสองเหรียญได้ตั้งสามสี่ร้อยแล้ว
มันนั่น
สิบสอง
เอาหกบ่
ได้นำยอดวิวบ่ครับ
เอานึกว่าคือ
แมนคือกันกับ YouTube เลย
คูณสามสั่นได้สิบแปดเลย
อ๋อ
โอ้เออบ่มันกดเลย
บริษัท
ใส่ได้มันวะ
ไปได้จะบริษัท
ไอ้ทานเบิ้ง
เดี๋ยวมาดูที่ Creator เนี่ยยอดเหรียญที่ออก
ไปซื้อมาสี่พัน
ร้อยห้าสิบไป
ห้าร้อยไป
หัวก็ได้สามเหรียญ
มันขายสากเลยห้าร้อย
นี่เกทับ
นี่มันจะขึ้นนี่มันจะ
พี่บอกบ่ค่อยลงบ่ค่อยเห็นนะ
แมนบ่ค่อยลงนี่มันจะขึ้นจำนวนเงินเห็นบ่นี่ที่เนี่ยนะ
ไลฟ์สดก็ได้จั่งซั้นนะ
แมนได้เบิดมีดาวมีหยังได้เบิดนี่เด้มันจะขึ้นเลยนี่เวลาพูดนี่
อืม
นี่ก็ได้รายได้เด้แต่ว่าบ่ค่อยมันลง
พอแล้วคลิป คลิปนี้ผมถ่ายได้สี่นาทีแล้วบวกกับตอนนี้ผมยางเขามาที่บกดถ่ายอีกประมาณสี่นาทีก็สิได้แปดพอดี
สูเฮ็ดผู้เดียวเนาะสู
เออมัน
บอกบอกมันถ่ายมื้อนี้ถ่ายไปคลิปบ้านมาเยี่ยมบ้านน้องฟิล์มถ่ายไป
โอ้ยนอนกกแต่ของ
เอาก็ถ่ายตอนนี้สิสักสามนาทีไปเร็วๆ
จะถ่ายตอนเป็น
ไม่ต้องไปถ่ายถ่ายตอนนี้นะเพื่อนมาเยอะๆเนี่ย
เอาถึง
ปลาดุกอุยมาเยี่ยมบ้านน้องฟิล์มวางสิไป
มา
มันถ่ายไม่ได้ มันเต็มนั้นอ่ะ
พอเนี่ย
นี่ขอแม่อะไรเนาะ
เรียกก่อน
อีหลี
อุตส่าห์อยากเห็นอยากให้ได้เลย
ถ้าลบออกลบออกกันหลาย
น่ารักโอ้โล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 
อันนี้ซื้อให้ฟุกครับผม
ขอบคุณครับโอ้ยเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้
ปลาดุกอุยมาหอดอัน
บ่ให้ให้เจ้าไปไทย
พี่อันปลูกแต่ว่าอันนี้มันก็รักซื้อเด้
มันรักสื่อ
มันอย่างที่จมแล้วก็กอง
ยันยันพี่เปาดา
กองนี่ก็ไปรักซื้อ
รักสื่อเออ
อืม
กองนี่สี่หมื่น
อิหยัง
แซ่บ
กว่า
เออ
อันนี้หมื่น
แซ่บบักทั่วกินได้เลย
สองหมื่น มันตัวกว่าหมื่นสองเห็น
แซ่บเนาะ
น่ะ
บ่
แต่สิมักอยู่มันบ่หวาน
สองหมื่นมาอยู่
มันจะเป็นฟีลแบบแต่ว่ามันก็บ่ได้
สองหมื่นเก้า
น่ะ
สองหมื่นเก้าอยู่นี่สองตัวเด้ฟิล์มโกหกพี่เปาว่า จุดจุดจุด
คลิปนี้บ่ซื้อคลิปบ่
ใช่
นี่ เอามันก็ไม่รู้ผู้นี้ขึ้นมาก่อนหมูเลยไหมนั่น
ถูกอีจังไงอีจังย่อมาจากสไลนอนแล้วล่าสุด
มึงไปถ่ายรูปเจ้าเจ้ารอรอบัดนี้อะ
ไปมาถ่ายรูปโอ้ยฝากล่องกับว่าเปิดหาตรง
ถ้าตรงบ่เปิด
เน้นกล่องก็น้องขวัญนะฮะ
โอ้ยบ่ต้องไปซ่วงละสมัยนี้
ถ่ายคลิปแต่ไม่ไม่กดถ่ายนะคะงง
ผมก็ได้ โอ้ยเฮ็ดไปทัว
เขาถ่ายจนอัน
อ๋อมันมันมี
บักคอนเขาถ่ายแบบเลิศแต่ว่าอย่าความลืมกด
ยางออมเฮียนเขาอยู่ว่าซั่น
ยังออมเฮียนอยู่สันแต่ว่าจู
นี่นี่นี่กินขนมจีนกินกับอันนี้เด้อแม่ผมพากินแซ่บ
แมงลัก แซ่บผักอีตู้กับอันนั้นกับไอ้หัวต้นหอม อันนี้ทำรีวิวเหรอเนี่ย
บ่ได้มักถ่ายรูปปานใดเด้อนี่
มันมัน อันนี้เขาต้องไปซื้อเลนส์แยกต่างหากกันบ่
แม่นต้องซื้อเลนส์วายเลนส์หยัง
แม่น
บ่เลนส์เลนส์บักฟิล์มมันบ่ทันนิ่ง
แยก
มันต้องถ่ายแล้วมันต้องนิ่ง
แม่น
คัน
บอดี้นี่หมื่นกว่าบาทเด้
คันขยับ
อันนี้สามพัน
เออ เลนส์น่ะแพงกว่ากล้อง
เข้าใจอยู่
สามพันตัวนี้หนักกว่า
เลนส์เป็นแสนก็มีเป็นล้านก็มี
ตัวนี้หนักกว่าหมื่นห้า
ปลาอีเปียวมันอาบครีมมาสัว
เรียนไวนะครับนี่เรียนไวนี่นี่
เมื่อต้องเชื่อไปจะไปใช้ได้
ยาก
เรียนไวสิบ
ฮะ
คุณยายเห็นอย่างคุณยาย
เราจะไป
กว่างวะครับ
ข้างนอกนะครับผม
อืม
เอาง่ายๆว่า
ไปอันนั้น
อยู่น้ำกันมันไหลหาดกัน
นะ
เป็นเป็นหลายกว่าเขาอีก
บอกปกติว่าหาแต่ปกติเป็นไรอยู่แล้ว
มื้อนี้บ่หนาวครับ อากาศพอดีเป๊ะ
กูเงิดหลายกว่านั้นแหม
เอากากไว้ไง
คุณยายน้องฟิล์มได้นี่
ฟ้าวแหม่จู
ได้ได้แฮชแท็กใหม่แล้ว
ฟ้าวแหม่ไปเปิดรถตู้พระแหม
ไปเปิดรถตู้พระอีหลี
เออ
อันนี้มีเรื่องเล่าเช้านี้
เงิดหลาย เปิดออกมาปุ๊บบัดนี้สิปิดคืนปิดบ่ได้เป็นประตูไฟฟ้าสิไปดันคืนก็ดันบ่ได้บัดนี้หน้าลาเปงเซง
อ้าว ว่าอยู่คือไทยได้สองรูปบักเฟียม
เจ้าของรถตู้เขากำลังกินข้าวอยู่ร้านเดียวกันน่ะนะ
อันคือบ่ได้ใส่เมมมัน
ใกล้ตัวมันบ่ห้อง
เฮ็ดจังไดบัดนี้นี่
ใส่
หน้าล่าหันตัว
แล่นบ่บัดนี้
บ่แหละก็ไปเปิดตู้เขาก็
แล่นแล้วก็